นะ
<chuckles> โอ๊ย สวชุดนี้ก็ทำอะไรเยอะนะคะ
เออ เออ
พูดถึงว่าก็มีผลงานเยอะอยู่นะ นะ แล้วมันก็ไม่ใช่เรื่องมารยาทเรื่องอะไรหรอก มันก็เป็นเรื่องของ เหมือนที่คุณบอลเพชรบอกอะ รัฐธรรมนูญกำหนดเอาไว้แบบนี้ จะมาอ้างเรื่องมารยาทอะไรกันเนี่ย ก็เลยทำให้ดอกเตอร์ดิเรกฤทธิ์เจนครองธรรมนะคะ โพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook บอกใครเอ่ย ยังไม่ได้รับตำแหน่งอะไรที่ถูกต้องตามกฎหมาย แต่เที่ยวแสดงความเห็นต่อว่าการกระทำหน้าที่ของคนอื่นไปทั่ว แล้วก็บอกว่าการที่สวปัจจุบันที่เห็นปัญหาข้อกฎหมายและปัญหาการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่จะประชุมกัน เพื่อเสนอความเห็นเป็นรายงานให้ผู้เกี่ยวข้องในหน่วยงานของรัฐไปพิจารณาปรับปรุงเรื่องการได้มาของสวในอนาคต เพื่อให้ได้สวที่มีคุณภาพและรู้จักเคารพคนอื่น อันเป็นหัวใจของประชาธิปไตย มันเสียมารยาทตรงไหนต่อใครและอย่างไร คนไทยจะหวังและรอให้สวที่ได้มาจากระบบที่อาจไม่สุจริตเที่ยงธรรม มาแก้ไขการได้มาของตัวเองนะหรอ แฮชแท็ก ใครกันแน่ที่ไม่มีความรู้และไม่มีมารยาทโดยแท้ค่ะ เออ
เออ โอ้โฮนี่
นะ
ๆ
เออ เอาสิ
ก็
เอาส
ตอบิโต้ได้แสบสันดีนะครับ
ค่ะ เอาสินะคะ
คือ คือผมคิดว่าด้วยความ ความเป็น เอ่อ วุฒิ ป เขาเรียกอะไร สิ่งที่เรียกว่าวุฒิภาวะเนี่ยนะ มันเป็น จะเป็นตัวทำให้คนเนี่ยได้รับการยอมรับนับถือนะ แม้แต่คนที่อาจจะคิดไม่เหมือนคุณเนี่ยนะ เอ่อ การวางตัว การแสดงความเห็น อะไรอย่างเงี้ยนะ เอ่อ ระมัดระวัง แต่อย่างกรณีแบบเนี้ย มันแสดงให้เห็นว่าแบบ คือ คือไม่ได้โชว์ภูมิอะไรอะ ไม่ได้โชว์ความรู้อะ โชว์แต่ความแบบ ฉันอยากจะเข้าไปแล้วนะ แกทำไมไม่ไปสักทีหนึ่ง อย่างงู้นอย่างงี้นะ แล้วสิ่งที่แสดงออกมาคือ มันดูบรรยากาศมันดูไม่ดีนะ บ้านเมืองเนี่ย มันเหมือนกับแบบ เออ เฮ้ย คุณ หนึ่ง อะผู้ใหญ่แล้วนะ สอง ก็เป็นระดับครูบาอาจารย์ เออ ก็แบบ นะ คือจะพูดอะไรยกข้อกฎหมายมาให้มันเห็นชัดเจน ไม่ใช่ว่าไปด่าเขาไม่มีมารยาทนะ ก็โดนสวนว่าใครกันแน่ที่ไม่มีมารยาท
<chuckles> น่าจะ ถ้าจะต้องกดดันไปตาม ไปตามข้อมูล ตามกฎหมายน่าจะต้องไปกดดันกกต.เนาะ
อืม อืม
ว่า
อืม
ก็ทำไมกกต.ไม่ทำให้มันถูกต้องซะตั้งแต่แรก
อา
เพราะถ้ากกต.ทำถูกต้องมาตั้งแต่แรก รัดกุมตั้งแต่แรก มันก็จะไม่มาถึงจุดนี้ไงคะ ถ้าถูกต้องรัดกุมถูกต้องโปร่งใส การเลือกเมื่อเสร็จสิ้นแล้ว ก็จะนำไปสู่การรับรองผลการเลือกอย่างเป็นทางการในระยะเวลาอันรวดเร็ว
อืม
แล้วคุณก็จะได้เข้าไปสู่การเป็นสวในสภาอย่างภาคภูมิใจอย่างรวดเร็ว
อืม
แต่อันเนี้ยมันมีปัญหามาตั้งแต่แรก
อืม
ถ้าจะด่าเนี่ย ด่ากกต.
ถูกครับ แล้วการที่คนไปร้องเนี่ยมันก็เป็นสิทธิ์ที่เขาไปร้องเพราะเขาเห็น เขาเห็นสิ่งที่มันไม่ถูกต้องเขาก็ไปร้อง เออนะเราถึงบอกว่า คุณคุณนันทนาเนี่ย เอ่อ ยิ่งถ้ากกตเขาดำเนินการเรื่องพวกนี้ช้าถูกไหม ก็ไม่ใช่ความผิดของสวนะที่เขาอยู่สวชุดเก่าอ่ะ
ค่ะ
เขาอยู่โดยไม่มีกฎหมายไม่ได้นะ หมายถึงว่าเขาอยู่โดยไม่มีกฎหมายมารองรับเขาอยู่โดยความอยากไม่ได้
ค่ะ
เช่นเดียวกันสวใหม่จะเข้าไปทำงานโดยความอยากก็ไม่ได้ด้วยนะ
ค่ะ
ทุกอย่างต้องเป็นไปตามกฎหมายมามารองรับทั้งหมดเลยเก็บความอยากเอาไว้ในตัวเองอย่าแสดงออกมาเยอะเกินไปมันจะทำให้ภาพออกมาดูไม่ดี
ค่ะ
นะเพราะเวลาเป็นสวเนี่ยเป็นสวของคนทุกคนนะไม่ใช่เป็นสวของเฉพาะคนที่เอ่อ
อืม
คิดเหมือนตัวเองไม่ใช่ เป็นผู้แทนปวงชนชาวไทยนะเออเก็บทรงหน่อยเก็บทรงหน่อย
อืม